ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านตมช่องเม็กนะครับผมเฮ้ยโบแมน อยู่ด่านหนองคายนะครับผมกำลังจะควบนะครับผม เราจะไปเราจะไปไหนนะวันนี้ เราจะไปหลวงพระบางนะครับเราเราเราจะไปหลวงพระบางนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับผมไป
โอเนียงละออสาวคนงามอีสานใต้อยากทำอยู่บ้านใดไอ้ขอลายสีได้บ่ เป็นบ่าวบ้านแพงนครพนมเคยไปบ่อยากให้เป็นสาวไฟพ่อเนียงละออว่าจังได้
ตอนนี้ฮอดใส่แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศลาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปจ้ำบัตรกันนะครับผม
จำไปจับวัด
ได้พี่น้องไป
คุยได้ไหม
นะครับผมวันนี้ก็เป็นพี่น้องทางฝั่งไทยเรานะครับผม
สบายดีเจ้าไปดีกว่าไปจำบัตรกัน
ไป จำบัตร
เที่ยว
โอ้ยสบายดีพี่น้องไป ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ ลาวแล้วนะครับผมสอบพี่น้องสปปลาวแล้วครับผม
เก็บซิม
ทานข้างหน้าครับ
โลโลโล เก็บซิมใส่กระเป๋าอยู่
ไป เออ ไปนะครับผมไปไปไป ครับสบายดีพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าเมฆไอ พระธาตุหลวงเวียงจันทร์เนาะพี่น้องเนาะนี่ ธาตุหลวงเวียงจันทร์พี่น้องเนาะ แบบ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับผม เพิ่นบอกให้ไปปล่อยนกปล่อยปลาท่านโอ้ยผมเห็นบุญหลายแล้วบ่ต้องปล่อยแล้วเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทางในเนาะไป ดูอันนี้อันนี้ครับ เราก็มาบริจาคนะครับ พันบาท พันบาทก็
พันกีบ
พันกีบนะครับผมตามศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่เนาะ ไอ้ตามเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วครับผม ไปเราไปดูรอบๆกันนะครับผม
นี่นี่ เบิ่งรูปปั้นสมัยศรีโคตรบูรณ์
สมัยเดียวกันนี่
ศรีโคตรบูรณ์
โอ้โห ดูนะครับผม
สมัยใดเอาศรีโคตรบูรณ์นะถามเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้เรียนมา อันนี้ห้ามจับนะ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงประตูชัยนะครับผมนะครับผมที่สปปลาวเนาะพี่น้องเนาะใครมาเวียงจันทร์แล้วต้องมานี่ให้ได้นะผมมาอ่า ข่าวเนาะครับผมครับผม ตูใส่เนาะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆดีกว่าเนาะไป ก็เจ้าหลายคนก็เจ้าเชื่อว่าถ้าว่าได้ลอดประตูไซนี้เนาะสิได้กลับมาอีก
อยากกลับมาปะ
อยากอยากมาอยู่มาเที่ยวหะนะ เบิ่ง ครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะขึ้นยนต์ไฟนะครับผมรถไฟนะ ไปหลวงพระบางพี่น้องไปเจอกันหลวงพระบางพุ่นละ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลวงพระบางแล้วนะครับผมนอนเพิ่งตื่นเพิ่งลงรถไฟนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าที่หลวงพระบาง มีอะไรอร่อยนะครับมึงเยอะ ทิ้งไปมั่วซั่วดิ ครับตอนนี้เขาก็กำลังทำถนนนะครับผมอีกไม่นานก็คงเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับบรรยากาศหลวงพระบางเป็นยังไงนะครับผมไปพี่น้อง เสืองัวเออว่าพิษ มาลาวนะครับต้องกินต้องได้กินเฟือนะ ดูเป็นได้กินนะฮะเดี๋ยวชิมกันนะ
มันหอมกลิ่นพริกไทยเนาะ เขาจะใส่พริกไทย
อืมแตกต่างครับไทยแต่ว่าแซ่บไปคนละแบบอันนี้ก็แซ่บคือกันครับเดี๋ยวมาเรามามากินกันเลยพี่น้อง
คล้ายๆต้มเส้นบ้านเราเนาะคล้ายๆก๋วยจั๊บป่ะ
นี่อะไร เนาะคล้ายๆกับก๋วยจั๊บอันนี้เส้นมัน
จั๊บ อืม
เดี๋ยวตอนแรงยังไปย่างตลาดมืดเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่โหก็บ่เห็นหุงเดี๋ยวเอาไฟฉายไปนำเด้อ
บ่แม่นมันเป็นซื้อมาได้
โอ้ซื้อ
ไปกินก่อนขออนุญาตกินก่อนพี่น้อง
ตลาดกลางคืน ตลาดกลางคืน
แม่น ตอนนี้เราก็ถึงตลาดมืดแล้วนะครับผม
มืดเติ้ลยังแจ้ง
บ่แม่นซื้อซื้อตลาดเดี๋ยวไปเบิ่ง นะครับว่าของขายสิคือบ้านเราอยู่บ่ เบิ่งพี่น้อง คล้ายๆกันเนาะ ครับตอนนี้เราก็อยู่ใส่ก็สิขึ้นไปยัง
ขึ้นไปวัดเอ่อ
วัดพิสาอาดเราอยู่บ่
อาดโบ
อาจบอกนี่ครับวัดตามนี้เลยเนาะนี่พี่น้องนี่ อยู่เอ่อหลวงพระบางเนาะ ก็จะว่าถ้าว่ามาหลวงพระบางบ่มาวัดนี่คือสัมมาบ่ฮอดเนาะไปลุ้นกันเลย สับนี่ซื่อๆ ตามไม่ทันเด้อแค่นั้นแหละ
ห้าว ห้าว
ใช่ไหม
อืม
ตามไม่ทันเนี่ย
รอบแรกก็ห้าวไม่ใช่เหรอ
โคตรดีเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอย่างเธอดีกว่าเนาะขออนุญาตขึ้นกันเนาะ ไป
เอา ตามท่าไป
ตาเจ้าเลย เฮ้ย โอ้จักออกกำลังกำลังกายเนี่ยกินแล้วก็นวลไหล
โดนอะไรโดนอะไร
มันจะมันจะคันปะ
เป็นยังพอ
บ่
คือหายใจแห้งด้วย ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปวัด
วันนั้นสิไปขึ้นทำนาคีนะ แล้วก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผมเนี่ยเบื้องวิวหลวงพระบางพี่น้อง มีแต่ภูมีแต่ผาแล้วโอ้ยจะเป็นไง แล้วมองนี่ก็ เป็นวัดนะครับผมที่เราขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องเนาะ เบื้องวิวภูเทียบบรรยากาศ ได้มาแล้วครับพี่น้องมา ใครมาหลวงพระบางไม่มาขึ้นขึ้นวัดนี้นะครับหรือว่ามาไม่สุดครับดูครับดูวิวเนี่ยเป็นเบิดเลยวัดเนี่ย โอเคครับผม ครับตอนนี้เราก็บรรยากาศตอนกลางคืนเนาะแม่นะอยู่ตลาดมืดเนาะ
โดยแม่น
นี่ได้ได้มาเจอยูทูบเบอร์เมืองลาวพร้อมพี่น้องเนี่ย
สบายด
ช่องอย่างก็ช่องเจ้า
ี ซองตาตูนลูกสาวบันสวน
อ๋อ
เป็นภาษาไทย
โอ้เป็นสไทยเนาะ
เจ้า
เบื้องคนเบื้องคนเลย
สามร้อย เออเอามืออย่างงี้ ไอ้ละจะได้สาม
อ่า ที่เรา เนี่ยพี่น้อง ของกินหลายขนาดจักสิกินอย่างเนาะ บ่มีอันนั้นบ่วะข้าวเหนียวหมูปิ้งบ่วะปิ้งตับปิ้งไตอะเนาะกินไปซะกินง่ายๆอะเนาะ
เออ สุดยอด เออสุดยอด
ไปไปเลาะไปเบิ่งอินเสิร์ตดีกว่าพี่น้องเว้าหลายบ่ได้ครับผมไป นี่นั่น นี่แหละพี่น้องย่างไปเลาะไปเลาะมาก็คือเก่าแล้วเนาะบ่พอแต่มาฮู้แม่นบ่
สามมือ
มีปิ้งไก่อยู่บ่
มี
ปิ้งไก่คือเก่าเนาะมาหลวงพระบางก็ยังมากินปิ้งไก่อยู่อยู่
อ๋อแต่ว่าแต่ว่ามีตำหลวงพระบางไง
ฮะ นี่นี่ต้องถามเพิ่นนี่อันนี้ตำหยังก็
อันนี้มันตำล่วงผะบาง
ต้องถาม
ตำมะฮุง
อืม
ใส่น้ำปู
ครับผมมาฮอดหลวงพระบาง เจ เอฟ ซี ขอบคุณพี่เพิ่นครับพามาเลาะหาแนวกินเนาะ
โดยยินดียินดีต้อนรับเจ้า
เออครับผม สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
สบายดี
นะขอตัวกินข้าวก่อนพี่น้องเลย ฮะ หลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะ ที่ไปอ่าถนน มาเบิ่งถนนบนเวถนนสะดอกว่าพิษตลาดมืด เนาะกลางคืนเวลากลางคืนกินข้าวเสร็จแล้ว ไป ไปหาประธานก่อน โอ้เจอคนดังพี่น้องเลย โอ้สบายดีเจ้า โอ้มาฮอดหลวงพระบางกันมาโม้กันแล้ว เนี่ย
โอ้ผมผมชื่อตามอีหลีเนาะมึงเนาะ มึงตามกูมาทุกที่เลยเนาะ โอ้มึงกูเห็นมึงไปนั่งกินข้าว เค เอฟ ซี อยู่บอกเขาเลี้ยงมึงบ่
ออกเจ้าเสีย
พระเจ้าซอย
ซอยแสนหนึ่ง ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าที่หลวงพระบางนะครับผมลืมได้พี่น้องกินข้าวต้มแล้วอยู่เมื่อกี้นี้ อ่าสิบห้าพันเนาะ ทางฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ
ประเทศไทย
ประเทศไทยจะได้ฝั่งลาวน้ำโขงมันแยกกันไง เป็นประธานเว้าดอก เราจะไปกินอะไรต่อวะแล้วก็จะเดินทางกลับไปเวียงจันทร์นะครับผมน่าจะกลับไทยวันนี้นะครับผม สบายดีเช้า signature ของหลวงพระบางนะครับผม ว้าวคืออยู่บ่
Signature เมเจอร์มึงลงหนังแล้ว
ไม่นะเขาเรียกว่าจะไหนก็
เมเจอร์
Signature
โอ้ signature นะครับโอ้อยากเว้าก็เว้าบ่ปิ่นเนาะ อบแบ่พี่น้อง มาต้องได้กินเนาะ ครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟหลวงพระบางนะครับผมเป็นคลิปที่สนุกมากนะครับผมซึ่งไป เดี๋ยวผมจะรวบรวมคลิปให้ดูนะครับผมม่วนหลายพี่น้องเลยพุ่นละเจอกันพุ่นละสถานีอ่ารถไฟเวียงจันทร์พุ่นละพี่น้องเนาะสิไป สิเมื่อแล้วมื้อนี้เนาะฮอดบ้านก็สิประมาณสองสามทุ่มเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสัปนี้นะครับสบายดีเจ้า โดยสบายตอนนี้เราก็จะขึ้นรถไฟแล้วนะครับผม ไปใส่วะเวียงจันทร์เนาะ ครับตอนนี้เราก็มาถึงเวียงจันทร์แล้วพี่น้องพี่น้องเนาะจะได้เมื่อบ้านแล้วละมานอนสองสองคืนสามวันนะครับผม สนุกมากนะครับผมไปแล้วก็กลับมานะครับผมนะมีโอกาสจะต้องมาอีกแน่นอนหลวงพระบางเนาะต้องมาเที่ยววังเวียงเพราะมันบอก
ยังไม่คุ้มเนาะ
ยังไม่คุ้มนะต้องมาอีกรอบสองแน่นอนครับผมครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ยังไม่คุ้มต้องมาอีก
subscribe ด้วยนะครับผมสบายดีเจ้า